สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับมีข้อมูลนะครับบอกว่าจะเดินทางมาเป็นผู้ใหญ่สู่ขอช้างเพศผู้นะครับที่พเนียดของช้างนะครับโครงการเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรที่มามียังไงขอเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะดิฉันนะคะขันหมากเมืองมังกรนะคะหรือ เมืองมังกรจังหวัดนครสวรรค์นะคะดิฉัน เจ้หมวยเมืองมังกรที่เขารู้จักกันในพิธีมงคลต่างๆในการแต่งงานเขาบอกว่าในประเพณีในการแต่งงานนี้ไม่ว่าแฝดชายหญิงในประเพณีโบราณจะต้องมีการยกมาสู่ขอเพื่อเป็นเคล็ดเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับช้างหรือคนที่เกิดมาเป็นแฝดชายหญิงให้ได้แต่งงานกันหมายกำหนดการและเพื่อความเป็นสิริมงคลชาวจังหวัดนครสวรรค์จะยกขันหมากมาสู่ขอนะคะ ร่วมกับจาก มนุษย์ จากสัตว์จะเป็นผู้หญิงจะยกมาสู่ขอผู้ชายซึ่งเป็น ช้างของเราเป็นช้างผู้หญิงนะคะจะยกขันหมากมาสู่ขอช้างผู้ชายที่จังหวัดอยุธยาเพื่อเป็นสิริมงคลหมายกำหนดการนะคะหกโมงห้าสิบนาทีจะมีการใส่บาตรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับช้างและคนไทย ทั่วประเทศเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ แล้วก็ในเวลาแปดนาฬิกา สิบเก้านาทีจะเป็นพิธียกขันหมากมหามงคลร้อยเก้าคู่ขันหมากไทยจีนมหามงคลมาจากเมืองนครสวรรค์ค่ะ
ขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะครับก่อนที่จะมีโครงการในลักษณะนี้นะครับไม่แน่ใจว่าในแง่คิดมุมมองคิดแบบไหนคิดยังไงขอเชิญเลยครับ
ค่ะคือเราอยากจะเชิญชวนชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะมาดูประเพณีอันงดงามของช้างของเรานะคะซึ่งช้างเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณต่อประเทศชาติของไทยและเป็นช้างที่สง่างามและยิ่งใหญ่คนจีนหรือคนไทยถือว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์เป็นสัตว์ที่สิริมงคลที่สุดหนึ่งกู้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สองทำมาหากินหรือเลี้ยงตนและเลี้ยงคนผู้เลี้ยงได้หรือควานช้างสามที่สำคัญที่สุดเราอยากให้ชาวต่างประเทศและก็คนไทยเชิญชวนมาดูช้างอันงดงามในโบราณของเราในสืบกันมาว่าช้างของเราเนี่ยมีคุณค่าและสวยงามอย่างเป็นยิ่งใหญ่ซึ่งไม่เปรียบเท่ากับสัตว์ชนิดใดเลยในปัจจุบันนี้ช้างเราก็เริ่มสูญพันธุ์ไปเรื่อยๆพระเนียดช้างจังหวัดอยุธยาเป็นพระเนียดที่ ส่วนราชการได้ดูแลอยู่ซึ่ง ช้างไทยเราเนี่ยจะสูญพันธุ์ไปเรื่อยๆถือว่าปีนี้เป็นปีสิริมงคลซึ่งได้ช้างแฝดชายหญิงเป็นหนึ่งเดียวในโลกเขาเชื่อกันว่าใครมาร่วมพิธีแล้วจะมีกิจการยิ่งใหญ่และเจริญงอกงามเหมือนช้างไทยค่ะ
ทีนี้นะครับก็มีพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้อง เอฟ ซี จากสื่อโซเชียลต่างๆนะครับมีคำถามขึ้นมาบอกว่าหากช้างนะครับในพื้นที่ของเนียดของช้างอื่นๆทั่วประเทศไทยเนี่ยแต่ว่าเขามีช้างเพศผู้กับเพศเมียซึ่งเป็นช้างแฝดเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมได้ไหม
ค่ะเรายินดีเลยค่ะเราถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งแม้กระทั่งคนธรรมดาเราที่มีลูกชายหญิงที่ออกแฝดที่ต้องมาร่วมพิธีมงคลนี้ถือว่าเป็นพิธีมงคลยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นและก็รุ่งเรือง เหมือนไม่เหมือนกับเราจัดเองนะคะเพราะเราจะจัดเป็นถูกธรรมเนียมประเพณีโบราณ
ครับ
ในอดีตโดยสมัยอยุธยาและจีนสมัยโบราณที่ทำสืบกันมาต่อสู่ลูกหลานเหลนโหลนค่ะ
ครับผม อ๋อความหมายก็คือพี่น้องประชาชนคนไทยที่ครอบครัวเขามี ลูกแฝดก็คือแฝดเพศชายกับแฝดเพศหญิงนี่ก็สามารถติดต่อประสานงานเข้ามานะครับให้ติดต่อประสานงานยังไงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ภาษานงานมาจากจาก เฟสของพระเนตรช้างอยุธยา
อ๋อติดต่อได้เลย
ติดต่อได้เลยถ้ามีใครรู้จัก ท่านดูแลหรือคุณหมอพลอยหรือท่านพานเหรียญนะคะทองเหรียญหรือโดยเฉพาะหมวยเมืองมังกรนะคะจังหวัดนครสวรรค์ก็ติดต่อได้นะคะถือว่าเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่และเป็นประเพณีที่เป็นสิริมงคลกับประเทศไทยเราและกับตนเองจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากครับทีนี้ในท้ายที่สุดเองขอให้เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็พี่น้องทั่วทั้งโลกเนี่ยนะครับให้เดินทางมาที่นี่เชิญเลยครับ
ค่ะก็ ในฐานะเราเป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะและคนจีนเชื้อสายไทยประเพณีของเราเนี่ยเป็นประเพณีที่งดงาม ที่ต่างชาติไม่เคยเห็นนะคะและสำคัญที่สุดก็คือช้างแฝดชายหญิงนี้ถือว่าเป็นสิ่งมงคลก็ขอเรียนเชิญชาวไทยอยู่ต่างประเทศหรือชาวต่างประเทศทุกๆประเทศและชาวไทยทุกๆจังหวัดเรียนเชิญมาร่วมพิธีในการแต่งงานช้างแฝดเพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเองและประเทศชาติและช้างแฝดของเราด้วยนะคะ
ฟัง
พี่นิหารโชว์อาบน้ำครับ ขอบคุณคุณพี่เสื้อแดงคุยกับจามจุรีไปเรื่อยๆหมดแล้วพี่ก็ไปซื้อมาให้หมดเลยเพราะว่าตอนนี้จามจุรีงง เขาบอกทุกวันไม่เจียวจ้าวก็ให้มาประมูลตุ๊กตาครับ คุณพี่เสื้อสีชมพูหมายเลขหนึ่งเดี๋ยวขอชื่อไว้หน่อยสิอ้าวน้องเมย์ไปไหนอีกแล้ว บอยฉีดให้แม่ด้วยก็ได้โอ้โหแม่ ผิวแห้งเลยเออจามจุรีอาบน้ำไปด้วยลูกเออเอา กินไปด้วยอาบน้ำไปด้วยมีความสุข จามจุรีช่วงนี้อ้วนอาจจะมีลูกเชือกที่สามอยู่ในท้อง เดี๋ยวสามปีผมจะแจ้งให้ทราบว่าจะเป็นเพศผู้เพศเมีย โปรดติดตามตอนต่อไป ช่องน้าแรมอโยธยา นนท์ นาวินและก็มานาสตอรี่และแล้วแฝดน้องก็ทับพี่ น้องก็วิ่งหนีพี่ก็อยู่ในกระมัง อ๋อน้องก็ไปฟ้องแม่มันแกล้งหนู ท่านผู้มีเกียรติงงไปหมด แม่ก็จะกินน้ำก็จะอาบ พี่ชายก็ขึ้นกระมังน้องก็จะลงกระมังพี่ก็